เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เหมาะทำบ้านพักตากอากาศมากเลย ตัวบ้านสวยบรรยากาศดีวิวดี ร่มรื่นใกล้ชิดธรรมชาติ บ้านสวยๆครับ มีระเบียงด้วยนั่งเล่นรับลมชมน้ำชมวิวกันได้สบายๆเฟอร์นิเจอร์ครบครับ พร้อมอยู่ได้เลย บ้านสภาพดีสะอาด แปลงนี้อยู่ใกล้เมืองนครนายกครับ ใกล้ถนนรังสิตนครนายกและถนนสุวรรณศร สามสิบสาม ใกล้ชิดธรรมชาติครับบรรยากาศดีรายล้อมด้วยคาเฟ่ร้านอาหารครับการันตีบรรยากาศดีแน่นอน มีคาเฟ่ร้านอาหารมากมาย ใกล้แหล่งท่องเที่ยว Unseen นครนายกด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ บ้านพร้อมอยู่นะครับเฟอร์นิเจอร์พร้อมหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลย อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พื้นที่ สองร้อย ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง ในราคา สี่ล้านเก้าแสนบาทนะครับ บ้านสวยเหมาะทำบ้านพักตากอากาศครับ เฟอร์นิเจอร์หลายอย่างเลย สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ